ครับไอ้เจ้าแข้งแตกผมตัวนี้ผมต่อได้จาก ลาดบัวหลวงครับ จับใส่กรงเมื่อวานตอนเย็นครับ วันนี้คันเลยครับพี่น้อง ใจดีมาก นี่ครับแข้งแตกนะครับตัวนี้ ไอ้แข้งแตก ขันเลยครับ
ครับพี่น้อง ภาพอาจจะบ่ชัดได้พี่น้องตอนนี้มันก็หกโมงครึ่งแล้วครับ เพราะนั้นจะเปิดไฟพี่น้องเสียงก็ บ่ทันเต็มครับขึ้นกรงมือเดียวครับตัวนี้ขึ้นกรงอายุกรงมือเดียวครับ ตัวนี้ ที่ผมได้ตอนผมยกขึ้นสายไฟเส้นบนนะครับพี่น้อง ที่มันเข้ามาตัวแรกแล้วมีตัวสองเข้ามาตีมันนะครับ ตัวนี้แหละครับ แข้งแตกครับตัวนี้แข้งแตก เป็นนกใจดีมากๆเลยครับผมเอามาให้เบิ้งครับพี่น้องว่า ไอ้นกอายุกรง เอาขึ้นกรงมือเดียวครับแต่อยู่ในกรงรวมกับอาทิตย์กว่าแหละพี่น้อง เอามาคลิปสั้นๆครับผม